กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด เฟซบุ๊ก TongsukaeSorapon รหัสหนึ่งเก้าหก ครั้งที่ห้าสิบเก้าวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบหกบัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเก้าตรงกับวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบหกข้าพเจ้านายสรพล วันพึกขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สนิทหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราสสะสุนันตุสักขะโมกขังสเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเทชคาเมตลุวนาคาเนเคหาวตุเมเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาราวิสเมยขขันพนาคาติตตาสันติเกยังมุนิวจนังสัทธโมเมสุนันตุธรรมสุนกโลยัมวพันตาธรรมสุนกโลยัมวพันตาธรรมสุนกโลยัมวพันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวารังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปัญญังปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสุขายะสัพพะปานินังปะปูเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสัก สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมติหิ ภิกขุสเตหิสพเพวะอารันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันติปตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจาอาโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตถโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะอารันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุญญนะสันติปตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปะ สังกะเมยามะอุสังกะมิตวาภวโตสันติเกปัจเจกาถาถาภาสยามติ อรโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภารวาปุริโสสมัชิตังวาปหังภาสารยะภาสาริตังวาปหังสมิชยะเอวเมวะสุทาวาเสตุเทเวสุ อัตตาอัตตาละหิตาภควโตปุระโตปตุลังสุอรโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวะเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสัมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิจตตะภิกขุสมัทหังสุ จิตตังอัตโนชุกะมะกังสุสารทีวเนริขเยตวันอินทิยานิลคันติปฏิตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิจตวะคีรังเชวาปาริกังอินทคีรังโอหันจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเกหังเทวกยังปริปุเรสันติติ อรโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัเทวตาสันนิปติตาอ เหสุงเสยถาปิมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตานะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัเทวตา สันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิจายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนะนะมนะสิกะ โลถะภาสิสามิติเอวัมปเตติโขเตภิกขุวะโตปัจจสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัลสาลินาโลมหังสาวิสัมพุโน โหตามโหตาโอทะโอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลพิโยปัจจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตตวมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิภิกโวเตจะอัตตปะมะรุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตลุหุยานังอมนุสสานัทัสนังอเปเกนันตะ สัตตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกส หัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงทัญจะสัพพามิยายาวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตติ สัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโยเยวังกิตยิสามิคิลหิอนุปปโส สัตตสาสาวยขาภุมากปิลวัฏวัยทิมันโตจุติมันโตวานังตุยสัสสิโนมทัมมานาภิกมุพินังสมิติงวนัง ชาสหสาเหมวตายขานานาตวานิโนทิมันโตจุติมันโตวานังตุยสัสสิโนมทัมมานาภิกมุพินังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมทัมมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายขานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมทัมมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมทัมมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตาสาสังยักขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโลราชาเคโกโสปะคะสมิติวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตะระโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาชายสาสิโสปุตตปิตัสสะภโว อินทมามา มหาพลาทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสสิโนโมทมนาภิกามุวินังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภตนังอธิปติมหาชายสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอิทานามามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสสิโนโมทมนาภิกามุวินังสมิติวนัง ปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาชายสสิโสปุตตปิตัสสะภโว อิทานามามาปลาทิมันโตชุติมันโตวนังโตยสสิโนโมทมนาภิกามุวินังสมิติวนัง อุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอิทานามามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุวินังสมิติวนัง ปุริมัทิสังทัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถารมานาอัถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิกาสถามายา กุนเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินุกันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมโยจะเทวตุโตจมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติพลูสุริยวัสสาเอเตจันเยจาราชโนคันธปาสะอชุพิโมทนามาภิกมุวินังสมิติวนัง อัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตชกากัมภะรัสสะตลาอาคูปายคาสะยาติพิยามุนาทัตตรัตถาจาอาคูนาคายะสเสโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เยนาคะราชสหสาหรันติทิปาทิชาปักขิวิสจจักขูเวหายสาเทวนะมัชฌะปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตตานาคะราชานามาเสสุปันนโตเขมะมะกะสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปภะยันตานาคาสุปันนาสนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชราเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสุเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามาพิสมาอสุราธานเวคานัสสา เวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวิจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสะเมตตากุณากายกาอากุเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง เวทุนจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูเมสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูเมสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวสโวเสโทสโกปะขะปุรินโตทัสเสเตทตากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนังโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุวินังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนะสาภูเทวาชละมัคขิสิกขาริวะอริสกาจะโรชาจะอุมาภพานิพาสิโนวรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตสถากายาสัพเพนานัตวานิโนทิมันโตทุติมันโตวานัมโตยสัสสิโนมทัมมานาอภิกามุหิหังสมิติวนัง สมานามหาสมนามานุสามานุสตมาคิทาปุสุกาอาคูอาคูมโนปุสุกาอัฏฐาคูหรโยเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตสถากายาสัพเพนานัตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนมทัมมานาภิกามุหิหังสมิติวนัง สุกากรุหานาอารุณาอาคูเวคานาสาสะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารักชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนมทัมมานาภิกามุหิหังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยัสสสิโนมทัมมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสาปวุฒชาติมัคขีลังโอกาตินะมนาสวังตะเคโมขตลังนาคัง จันทังวาสิตาสิตังสุภัมมาปรมโตจะพุตตาทิมโตสห สนังกุมารโลติโสจะโสปะขะสมิติวนังสัสสะพรัมมโลกนังมหาพมมาพิติจติโอปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคา หาริโตปวาริโตเตจะสัพเพภิกินเตเสนเตเทเวสพมมะเกมรเสนาอภิกามิปัสสาการหสะมัทธิยังเอตาคานาถาปนัตตาลาเกนะปันธามัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุยุตาโกจินัง อิสิตัทธะมหาสิโนกันหาเสนังอเปสิยิปานินาตละมหัจจังสลังกตวานะเพระวัง ยะถาวสุโกเมโขธนยันโตสวิจุโกตถาโสปุชาวติสังคุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพะอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานัถะ ภิกขโวเตจะอัตตปะมะรุสุตวะพุทธศาสนังวิตะลาคีปะกามุงเนสังโลมปิชิยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตานัตยธรรมิกาเตชะวสิทธิปสิเทวา นารายปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีระโสภีธานาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลี ชยชยทุนิมิตาโลกีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคากุลคันถุกชยชยคัชคนนตุลงสุกรภุชงทีสีหะพยคาติปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนาลีปุณณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชยาชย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 ธรณีสาตินสัทธาชยชยมังคละรัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุละพุชเตชา ชยชยพมเมนทคณาชยชยราชธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิง อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุโหกุมารโรทัตตรัตโก อัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิธาปาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชยะรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา พรัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชยชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามเหสิโนชยันโตภยามุเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปะตังสุสิตังสุขโนสุมุตโตจะสุจิถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลปันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสะสเปหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐานา เตสังสพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสาวิจังวิหารจิเชตวเนอนาถกาปินทิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขุติ ภัททันเตเตติเตภิกขุภควโตปัญจสโสภควาเอตทโวจะ อุปาทวาภิกขเวตถาตคานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสา ธาตุธรรมทิยตาธรรมนิยมตาสเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุติอภิสเมติอสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิยตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิยตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมานัตตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอสัมอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาชิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวัตติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิธัมมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัจฉติตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสีอสังหิรังอสังกุปปัง ตังวิธามะนุปรัวเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจะมาตาปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพระเทศกาลโตติสโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตปัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจะนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจังวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ อุปาทายวะธัมมิโนมีเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจจะมะลิสเลที่ตายแล้วเรากำลังจะตายตเทวะหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสุขิตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาภวจตุสัพเพสามัติมังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปันติฐานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตถะวิหารมัทเลเถราจะนะ จะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุขิตาภวตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอันทโวปปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะอิตายะจะ อัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอายปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังอนิจจังละขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกะโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตถยสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังปทามิสัพพโส